ง่ายอ่ะคือเวลาที่พูดว่าคนนั้นสั่งคนนี้สั่งคนนี้นี้สั่งเนี่ยมันเหมือนเข้าใจง่ายนะเหมือนเป็นรูปธรรมดีแต่ในทางรูปธรรม
Coming aside to the end.
ปฏิบัติมันไม่ใช่หรอกอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วนะเสื้อแดงที่ว่าเนี่ยคน
I never needed a friend
นั่งสั่งฆ่าหาสั่งยิงอะไรเนี่ยพูดกันตรงๆนะมันไม่มีหรอกนะฮะ
like I do now.
ในโลกปัจจุบันสมัยใหม่ที่มันในยุคนี้มันไม่มีว่าเจ้าเรียกคนนี้มาก่อนให้คุณฆ่าเสื้อแดงเลยมันไม่มีหรอกแต่ที่มันน่าสนใจของการเชื่อแบบนี้เนี่ยมันผมว่ามันเป็นด้านกลับอะคือจริงๆแล้วเสื้อแดงจำนวนมากเลยเนี่ยมาจากคำว่า
Coming aside ทำไมมันช้าจังวะ
เมื่อกี้มันไม่ enter นะ
เจ้านั่นแหละ ชาวบ้านนั่นแหละ
อุ้ยขอน้ำแข็งหน่อยดิอุ้ย
ผลจากการชันสูตรศพ
ขอน้ำนิดนึงด้วยใส่น้ำแข็งสองลูก
โอ้ แข็งพอ ไม่ต้องมีน้ำ
น้ำนิดนึง
คืออะไร
โอ้ช้าจัง
แล้วทำไมต้องเคลียร์แจ๊บแจ๊บ
อืม อย่างนี้เดียว ไอ้เพื่อน
นั่นแหละสันดานไม่ดีเคี้ยวแจ๊บแจ๊บอ่ะ
อ้าว ไม่หมด
ไม่หมด
แล้วพาราหายไปไหนเนี่ย ติดไข้เพื่อนมาอีกแล้วน่าเบื่อวะ
เรื่อย ไปเรื่อย
อย่า
ไปเรื่อย
อย่ากวนตีน
ไปเรื่อย
ไทยก็หมู่ชาวบ้านทำได้ก็ถือว่าในหลวงเป็นคนช่วยเรื่อง
นี่ก็ ติดใจเรื่อย
ตุลาคนออกมาระงับเหตุตุลาคนออกมาระงับเหตุพฤษภาทำอย่างนี้
อยาก เล่นไข่ใหญ่
พี่เกต
มันซ้อนนะ
อะไร
แต่มันเข้ามาในหัวเยอะใช่ไหมว่า
ทำไมมันนานจัง
พอถึง 3เนี่ยในหลวงไม่ออกมาเนี่ยในหลวงไม่ออกมาขึ้นมาผมต้องเลยแสดงกลับเลยไงจำในความรู้สึกว่าเขาสั่ง
โอ้โห มันนานจังอะ 2 นาทีแล้วเนี่ย
รอไป
ฆ่าความจริงถามว่ามีการสั่งฆ่า
นี่มาแล้ว
มาแล้ว
ไม่มีหรอกแม้กระทั่ง6 ตุลาเนี่ยก็ไม่มี
แค่ไม่ห้าม
6 ตุลา
ห้า
6 ตุลาเนี่ยผมทุ่มเวลาศึกษาทั้งชีวิตเนี่ย
ไหนอะไรเงี้ย
เราที่
แล้วพยายามจะหา connection อย่างนี้ให้ได้ความจริงแล้วมันไม่มี
เราพูดเอง
แต่ความสัมพันธ์แต่ไหนแต่ไรเขาไม่เป็นความสัมพันธ์ในแง่สั่งแบบนั้นอยู่แล้ว สั่งให้นายกทำอย่างนี้สั่งให้ผู้บัญชาการ
นี่กรณีหนึ่งอาจารย์ ที่เรื่องของการ
สั่งให้นายกนี่อย่างเอาอย่างง่ายย้อนกลับที่6 ตุลานะแม้อย่างพวกคุณชาวบ้านเนี่ยเขาสั่งไหมว่าให้ไปบุกธรรมศาสตร์เขาไม่ได้สั่งหรอก ไอ้คุณไปบุกธรรมศาสตร์นะอะไรเงี้ยไม่ใช่หรอก
แต่เขาสั่งทางอ้อมหรือเปล่า
แต่เขา ไปทำอะไรหน่อยผมคิดว่าแม้กระทั่งอ้อมๆแบบนั้นก็ไม่น่าจะมีแต่เขารู้ไหมว่ากำลังทำอยู่รู้แล้วโดยภาพรวมเนี่ยรัฐไทยเนี่ยตั้งแต่30เป็นต้นมา1930 ต้น 2530ต้นมาเนี่ยมันมีแบบที่
อือหือ
modern ใหม่ที่เยอะคือว่า
อือหือ เอ้ยตังนี้จริงจังนะเว้ยบอส เต็มที่ห้ามเอาก่อนกู
ว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมีความสามารถเป็นเทวดาวางแผนหมดสั่งการหมดทุกอย่างในโลกที่เป็นจริงนะไม่เคยมีอย่างนี้เลยนะฮะเพราะจริงๆเขาไม่ใช่เทวดาง่ายๆเลยทำไมไม่ผมรู้เลยแต่ไงเวลาคุณด่าว่าเจ้าเป็นคนสั่ง
อะไรนะพี่เมื่อกี้เนี่ย
ทุกอย่างเนี่ยคุณรู้ตัวเลยว่าคุณกำลังทำให้เขาเป็นเทวดา
เฮ้ยโหย มันมีอีโมเฮล่าน่ารัก
ซึ่ง irony ของเรื่องทั้งหมดในฐานะที่ผมเป็นนักวิชาการที่คอย
อยากได้
มันกดตรงไหนอะ
เรื่องของรู้ศึกษาเรื่องการเมืองไทยเนี่ยมันทำให้
ไม่รู้กดไม่เป็น
ร้ายหนักมากๆเลยว่าโดยที่ไม่รู้ตัวเนี่ย
โบทอยากรู้วิธีกดอีโม
anti เจ้าเนี่ยจริงๆแล้วในวิธี anti เจ้าหรือวิธีคิดของการงานที่เจ้าเนี่ยมันตรงกับวิธีเชียร์เจ้าโดยไม่รู้ตัวเลย
มันมีของสไปดี้อันหนึงแล้วก็ของก็จีอันหนึง
คือเรามองเจ้า
แต่ว่ากดไม่เป็น
โอ้ยใจไม่ออกไอ้เพื่อนเฮีย เพื่อนบดแม่งไม่สบายแล้วมานอนไอ้ยมานั่งข้างบดอีกแล้วก็ไอ
เมื่อเอาเพื่อนมานั่งข้างๆทำไมอะ
ก็มานั่งข้างบดเอง
ไม่ใช่เพื่อนมันอยู่บ้านมึงได้ไง
ว่าไม่มีอะไรเยอะหรอ
ที่โรงเรียนดิ
อ๋อ
มันไอวันเนี้ย
อ้าว แล้วไม่ใส่แมสเหรอ
บดใส่แต่บดถอดไง
อ้าวถอดทำเหี้ยอะไร เอ๊ะแปลก
ก็เล่นเกมอ่ะ
เล่นเกมทำไมต้องถอดแมส
มันหายใจลำบาก
เอ้า
ปกติบดก็ไม่ค่อยถอดแมสหรอก มันเป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย ตายแล้วเป็นโควิด
บายนะโบ๊ทบาย เราจะคิดถึงนาย
บาย เดี๋ยวบดส่ง location งานศพไปให้
โอเค ของมรดกด้วยมรดกที่มึงได้มาจากพ่อ
ไม่มีเลย
อ๋อ
โอ้โห ไอ้พวกนี้ทำไมมันฟูกันจัง
หมายถึงหำ
หมายถึงเด็ก
อ๋อ โอ้โห เยอะจัง เอาทหารให้ได้ไปเนี่ยให้ก็ได้
นี่ เก่งกว่าตัวเรา นี่เพื่อนอะไรอีกดอก
อ๋อพี่เอาแล้วใช่ปะ
เอาสิ ก็มึงให้มาเองแล้วมึงจะเลือกทำไมอ่ะ
ครับ
เร็วๆโบเรื่องช้าจังวะ
อ่ะ
น้องน่ารัก
นะมีน้องตัวนิ่มด้วย
ของตัวนิ่มคือ
ในการ์ตูนเรื่องแบบ รายา
ตายางที่อะไร
รายา
อ๋อ
ที่เป็นหนังแอนิเมชันของดิสนีย์
นึกว่าที่การ์ตูนที่อะไรชื่อตายาง
เรื่องที่เกิดแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไม่รู้ประเทศไหนเอามาผสมมั่วๆ
อ๋อที่เราดราม่าหมวกเวียดนามอะไรนั่นนะ
เออ
พี่เกมมันจะสุ่มทุกๆสามตาปะ
ใช่
ปอมากแม่กระโดด
ตกลงว่าโหมดเนี้ยคือใช้เด็กผสมกัน ระหว่างของเราใช่ไหม ก็เห็นไฮด้าขึ้นเพียบเลยอะ
อะไรนะใช่การผสมเลยตอนนี้โบทได้ไอ้ต้นไม้กับไอ้ นี่พี่แล้วอ่ะ
เนี่ยมันควรจะเล่นการ์ด deck เดียวกันนะเว้ยโบ๊ทว่าหลังมาจัดการ์ด deck เดียวกันนะไหม เอาไว้เล่นหมดเนี่ย เพราะว่าพวกที่แม่งฟูฟูกันเร็วเพราะว่าแม่ง
เนาะ
deck เดียวกันแน่ๆเลย
สงสัย
เดี๋ยวต้องมา
เดี๋ยวต้องจัดเด็กไว้เล่นกัน
คุยกันก่อนว่าใครมี deck อะไรเยอะๆเอามาจัด
ได้นี่แล้วเนี่ยก a ดิเอเตอร์
นะน้องตัวนิ่ม น่ารัก
โอ้โคสันสองดาวมาดิเข้ามาดิครับ
หุ้ยพูดถึงถ้าใช้ตัว เทคไอ้แท็กมาสเตอร์เนี่ยพี่ปั๊มพลังโจมตีให้เพื่อนได้เลยอะเนี่ย
อืม ได้ได้เพราะปกติกูก็ใช้สำหรับตัวที่รอสี่ดาวอะ อย่างตัวที่ตีหนักๆอย่างเช่นไอ้ อะไรวะไอ้เนี่ย ไอ้โนวา ปั๊มแม่งไม่ได้แป๊บเดียวแม่งโหดเลย
สวัสดีครับทุกคนผมอาร์มครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Telegram หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการส่งข้อความหาเพื่อนเราก็เป็น Messenger นั่นแหละนะครับ
เดี๋ยวบางทีเดดเบิร์ดก็คุ้มนะบางทีเราจะรอเดดเบิร์ดสี่ดาวเงี้ย
เรา จะมา คุยกับแอปพลิเคชันนี้สถานการณ์ในฮ่องกงที่ทางอิหร่านแล้วก็ล่าสุดการ
เราก็เอารอไว้ที่มืออะโอ้โหแม่งปั๊มปั๊มปั๊มพอสี่ดาวปุ๊บแม่ง
ในบ้านเรา
ตีที 30ไอ้
พี่ใช่
ทำไม
เหี้ย
โบ๊ทปั๊มไม่ใช่ไหมเนี่ยก a ดิเอเตอร์อะ
มาผู้ประท้วง
ไม่จำเป็นแต่ปั๊มได้ก็ปั๊มไป
ผู้ ข่าวล่าสุดก็คือทางรัฐบาล
ปั๊มไว้เดี๋ยวก็ไม่งั้นก็แลกเลย
ก็พยายามที่จะทำการแบน
ถ้าแลกได้ก็แลกเลยดีกว่า
วันนี้จะมาคุยกันว่าทำไมถึงต้องเป็น
ถ้าไปอีกทีมนึงมันลงก็การ์ดใบสองใบเองวะ
ก็รัฐบาล ของแอปพลิเคชันนี้
มันเอาเหรอวะ
อันดับแรกเรามาคุยกันถึงเรื่องของความเป็นส่วน ก่อนนะครับแล้วก็เราต้องการจะส่งข้อความหาใครสักคนหนึ่ง
โหย นี่ถ้ากูมีเกเรเตอร์นะกู
เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าข้อความของเรานั้นไม่มีคนอื่น
ได้ฟรีไปหลายตาแล้วเนี่ย
มาอ่านข้อความ
อ๋อมันเอามาแล้วนี่ มันศูนย์
ว่าอะไรเนาะถ้าเกิดว่าคุณส่งข้อความผ่านทาง SMS มือถือแบบ
โคตรเย่ๆเลยเจอศพ
โบราณโบราณอะไรเนี่ยนะครับผู้ให้บริการมือถือ
เย่เย่เจอศพ
ข้อความ ก็สามารถที่จะอ่านข้อความของคุณได้ว่าคุณส่งถึงใครเขียนว่าอะไร ก็เลยมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า end-to-end encryption นะครับหรือว่าการเข้ารหัสทั้งสองฝั่งก็คือผู้ส่งแล้วก็ผู้รับใช้กุญแจคนละดอกนะครับใช้กุญแจดอกไหนก็ได้ในการไขอ่านข้อความหรือว่าถอดข้อความ
เอากามา
เอาอะไรอีกอะพี่อะ
ที่กุญแจ จะอ่านข้อความของคุณไม่รู้เรื่องว่าคุณเข้ารหัสไว้ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้
ไม่เอาเอาแค่นี้
end-to-end encryption เนี่ยนะครับไม่ว่าใครก็ตามรวมไปถึงเจ้าของแอปพลิเคชันด้วยนะครับก็ไม่สามารถที่จะอ่านข้อความที่คุณเขียนอยู่ข้างในได้เพราะอ่านไม่รู้เรื่อง จะมีใครมาขอให้เขาเอาข้อมูลของคุณไปแชร์นะครับเข้ามาอ่านไม่รู้เรื่องอยู่ดีข้อมูลอะไรก็ไม่มีประโยชน์นะครับนี่เป็นเทคโนโลยี
แก ฟรีเอ็น
เลือกช้าแต่ว่าโบส
ที่ Apple เลือกใช้ใน iMessage นะครับมีใน
เออ
WhatsApp ด้วยรวมถึง
ก็อ่านอยู่
เครื่องหมายแม่กุญแจที่หน้าห้องแชทเนี่ยก็หมายความว่าอันนั้นเป็น end-to-end encryption เราเคยได้ยินข่าวที่ FBI ไปขอร้องให้ Apple ดึงเอาข้อมูลการใช้งานของผู้ต้องสงสัยใน iCloud
ทำอะไรวะ แล้วมึงนะ
มาให้ Apple บอกว่าทำไม่ได้ครับที่ทำไม่ได้ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีมันทำไม่ได้เพราะ Apple ไม่มีกุญแจ
เบ้
แจเนี่ยที่ผู้รับแล้วก็ผู้ส่ง Apple เป็นเพียงแค่คนเขียนข้อมูลอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีมาตรการบังคับนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็เอาออกไปแล้วก็อ่านไม่ได้ นะทีนี้มาพูดถึง Telegram กันบ้างครับ
เดทเยอร์มาแล้วเอาอะไรออกเดียว
จริงๆแล้ว Telegram เนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ end-to-end encryption อ้าวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไม
เดี๋ยวรอขวานก่อน
การทำ end-to-end encryption นะครับมัน
มันทุกๆสองเอ้ยไม่ใช่สิเมื่อกี้มันตาที่สี่แล้วไหมเอ้ยตาที่ห้าใช่ไหมแล้วเราได้แรกเลย
นะครับแต่ว่า มันไม่มีการใช้ ครับโดยเฉพาะ Telegram ที่รองรับ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
กลุ่มแชทขนาด 200,000 คนเนี่ยนะครับการแลกเปลี่ยนกุญแจระหว่าง 200,000 คนเนี่ยจะ
ไม่มีขวานไอ้บอสมีขวานไหม
ยากนะไม่ถึงครับ
ซื้อเก็บให้กูหน่อยถ้าเจออะ
ไม่มี เออ
แลกเปลี่ยนกุญแจกันสบายๆ
แล้วพี่เล่นมาเนี่ยไอตัวไอโนวาอะไรเนี่ย
200,000 Telegram ก็เลยยอมที่จะไม่ใช้
อ๋อไม่เล่นแล้วเอาออกไปแล้ว
end-to-end encryption ในกรณีของห้องแชทนะครับแต่ว่าก็ยังมีโหมดฟีเจอร์ที่เรียกว่า
อยากได้ขวานอย่างเดียวตอนเนี้ย
Secret Chat ซึ่งยังใช้ end-to-end encryption อยู่แต่ว่าสามารถที่จะได้
กรูดด้วยกรูดมั่งดาวเดียวอยู่เลย
ทีนี้มาคุยในกรณีของห้องแชทของ Telegram
นี่มันใครมาคิดนานวะเนี่ย
ครับ คือไม่ใช่ end-to-end encryption แต่ว่าก็ยังมีการเข้ารหัส
ไอคนนั้นอะไอรอนแมน
กุญแจ คนในกลุ่มแล้วก็ Telegram เองนั้นหมายความว่า Telegram เองสามารถที่จะอ่านข้อความของคุณได้ ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า Telegram เองก็อยากจะทำ end-to-end encryption อย่างเข้มงวดแหละเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะได้
เมื่อเห็นในกลุ่มเหมือนเขาบอกว่าจะทำปุ่มเร่ง speed มาด้วยมั้ง
พรุ่งนี้เอา
ครับเป็น server client
อัพอะไรมั่งอะ
ซึ่งตัวเองก็ถือกุญแจอยู่ดอก
ก็อ่านดูดิแท็กไว้อยู่ในประเทศอะกลุ่มประเทศอะ
นั่นแหละครับที่สามารถที่สร้างกลุ่มแชทได้ใหญ่ขึ้น ถ้าตัวผู้ให้บริการถือกุญแจเองแบบนี้เนี่ยโดยปกติแล้ว ถ้าเกิดว่ามีหมายศาลมาเนี่ยก็จะต้องให้ความร่วมมือครับเพราะตามกฎหมายของประเทศนั้นๆก็จะต้องส่งข้อมูล
ทำไมวันนี้ไอ้พวกนี้มันกระจอกจังวะบอทเปล่าวะเนี่ย
แล้วก็มีหมายเรียกตามที่หมายศาลต้องการให้กับตัว
ไม่รู้อ่ะ
ไป
ไอที่รู้มันเอาแล้ว
เองเนี่ยก็มีมาตรการในการป้องกัน ก็คือว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของ Telegram เนี่ยแทนที่จะอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียว
เออ buff หน่อยเกเรเตอร์
กระจาย
buff แล้ว
ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆครับ
เออเอาไปดิ
คนละยิบคนละย่อยนะครับก็กระจายข้อมูลไปเก็บไว้ตามเซิร์ฟเวอร์ต่างๆทั่วโลกนะครับดังนั้นหมายศาลที่
cutscene ไปดิ เอาไปทีนึงเว้ย
ผลบังคับใช้ในเฉพาะหนึ่งประเทศนะครับก็จะได้ข้อมูลในแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะได้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องใช้ศาลหลายประเทศนะครับในการสั่งให้ ข้อมูลนี้มารวมกันซึ่งมันใช้
ไอ้โบ๊ทมึงเอาอีเขียวไหม
ยากนะครับดังนั้น
มาดามไฮด้า
ถึงแม้ว่าจะได้ข้อมูลอาจจะได้ข้อมูลบางส่วนได้ข้อมูล
อะไรนะพี่
มาดามไฮด้าเอาไหม
เอาเอา
มากนะครับแต่ว่า
เออเดี๋ยวซื้อไว้ให้เดี๋ยว
เอาเอาเอา
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังยากสำหรับการที่รัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งเนี่ยจะมาขอข้อมูล
ซื้อไว้ให้ อุ้ยไม่ได้แล้วว่ะมันมีขวาน
พี่เอา
ถ้าเรามองย้อนไป
มันมีขวานออกมากูต้องขายทิ้งตัวหนึ่ง
Telegram เองได้รับการขอความร่วมมือจาก
เออเดี๋ยวกูขายนี่ให้ก็ได้
รัฐบาลประเทศมาก
พี่ใช้อาดัมวอลล็อกปะ
Telegram ไม่เคยทำตามเลยยกเว้นในกรณีที่
ฮะ
อาดัมวอลล็อก
เช่น
ใครวะ
ส่งเสริมให้ความรุนแรงนะครับให้เป็นการไปทำร้ายกันไปฆ่ากันเนี่ย
ไม่รู้จักอะคงไม่ใช้อ่ะ
Telegram เห็นว่ามันผิดกฎของแพลตฟอร์มก็ลบข้อมูลออกให้ทำการแบน
เฮ้ยกูเจอศพอีกแล้วเฮียโคตรโชคดีเลยว่ะ
นอกจากนั้นนะครับ ไปก็มีแบนเองนะครับ ไม่ให้ความร่วมมือ
กูกับอีโก้พี่จะเอาอะไร
แต่ ที่มาขอความร่วมมือกับ Telegram
เอากรูดแล้วไม่เอาแล้วอีโก้อะ
รัสเซียนะครับที่อิหร่านที่จีนนะครับแต่ละคนก็ติดต่อกลับไปนะครับถ้าเกิดว่าไม่ผิดกฎแพลตฟอร์มของ Telegram เนี่ย Telegram ไม่แบนแล้วก็ไม่ใช้ข้อมูลใดทั้งสิ้นทีนี้พอ Telegram ไม่ให้ความร่วมมือรัฐบาลก็ทำการ
เพราะว่าขี้เกียจหาขวาน กรูดยังดาวเดียวอยู่เลย
แบน ทีนี้การแบน Telegram เนี่ยถือเป็นเรื่อง
เฮ้ยเอาคาแรคเตอร์ด้วยเอาคาแรคเตอร์กับกรูดมา
เพราะ วิธีการบล็อกอะไรบางอย่างในอินเทอร์เน็ตถ้าเกิดว่าจะเอาง่ายที่สุดเลยก็คือการบล็อกที่ DNS server นะครับ DNS server เนี่ยก็คือเหมือนกับสมุดโทรศัพท์นะครับถ้าเกิดคุณมีชื่อเว็บมานะครับเอาไปถามเนี่ยก็จะได้เป็น IP address ของเว็บนั้นออกมานะครับถ้าเกิดว่าเรา มีคนมาถามแล้วเราไม่บอกตัวมันก็จะ ไม่รู้ IP address ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทางไหนนะครับถ้าเกิดว่าใครสงสัยเนี่ยลองไปดูใน
ทำไม มึงช้าหน่อยวะโบ๊ท
DNS ของสั้น
อืม
อุ้ยทำไมมัน10 บวก 2 10 บวก
การบล็อกแบบนี้เราสามารถจะแก้ได้ง่ายๆโดยการใช้
4 อย่างนั้นน่ะ
DNS server
กบฏไอ้นั่น
อ๋อ
บริการอินเทอร์เน็ต
เข้าใจละ
ก็ไปใช้ทางของ Google นะครับพวก Cloudflare ซะนะครับจริงๆมันอาจจะมีวิธีการบล็อกแบบนี้แต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องของรายละเอียด เอาไว้ว่ากันขั้นต่อมานะครับขึ้นมาอีกหน่อยคือการบล็อกที่ IP address โดยตรงครับอันนี้ค่อนข้างที่จะร้ายแรงเพราะว่าถ้าเกิดว่า IP address ของ service นั้นโดนบล็อกทั้งหมดคุณก็ไม่มีทางที่จะเข้าได้เลยซึ่งอันนี้เท่าที่ผมอ่านข่าวมาคือวิธีการที่รัฐบาลไทยใช้ในการบล็อก Telegram ในครั้งนี้นะครับแต่ว่าทาง Telegram เองก็มีวิธีการตอบโต้การบล็อกแบบนี้ครับด้วยการที่ใช้ IP address
ไอ้โบ๊ทมีระเบิดยัง
หลายๆ IP address ครับรวมไปถึงการใช้
ไอ้ตอร์ปิโดอ่ะ
IP address ของ provider เช่น
ยัง
เดี๋ยวซื้อให้
Amazon หรือว่า Google Cloud หรือว่า Microsoft Cloud ครับซึ่งถ้าเกิดว่ารัฐบาลทำการแบน IP ของตัว Amazon Google Cloud นะครับเหล่านี้เนี่ย service ต่างๆที่อยู่บน cloud ก็จะใช้ไม่ได้เลยด้วยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะแบบบล็อก Telegram บางที
มีขวานนะพี่เอา ขวานกับอีโก้เลยเนี่ย
ใช้ไม่ได้ในประเทศไทยด้วย
เอามา เอาทั้งสองอันเลยขวานที่อีโก้
เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างร้ายแรงอันนี้เนี่ยรัสเซียทำมาแล้วครับพยายามที่จะบล็อก
เก็บไว้แต่เดี๋ยวพวกมันก็จะตายหมดแล้วแหละมัน
Telegram หลายๆ IP นะครับไปโดน
อยู่ไม่นานหรอก
เข้านะครับก็ส่งผลให้
มันเหลือไอ้ปานธามาคนเดียวอ่ะ
จะต้อง ตั้งการ password เยอะแยะมากมาย
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ก็ต้องปลดแบนไปดังนั้นนะครับ ว่าการบล็อก Telegram เป็นเรื่องที่ทำได้นะครับแต่ว่ายากแล้วก็
เดี๋ยวเรามาจัด deck ที่เอาไว้เล่นคู่กันดีกว่าโบ๊ท
จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อที่ทำการบล็อก
โอเค
ไม่ได้นะไอ้เหี้ยเล่นคนละ deck เลยไอ้สัตว์ไฮดงไฮด้าอะไรวะ
ไม่ใช่บล็อก
กูไม่ได้ใช้อะไรของไฮด้าเลยเนี่ย
จะบล็อก DNS server หรือว่าจะบล็อกที่ IP address นะครับการใช้ VPN ก็ แน่นอน รู้บล็อกรุนแรงบริการ VPN เดี๋ยวนี้หาง่ายนะครับแล้วก็ใช้ง่ายราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่หลักร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับลองหากันดูแล้วกันในกรณี จะทำอะไรบางอย่างคือตอนนี้อาจจะยังไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีสถานการณ์
โอ้โหมันเฟี้ยวอ่ะ
ยากมาก ก็
โอ้โห
ไว้แล้วกันครับมีหลายเจ้า
ดีนะไม่ตายเหี้ย
ประเทศด้วยกันส่วนเรื่องการใช้ VPN
ไอ้เหี้ยนี่เอาเดททาวเยอร์ไว้หน้าจังไรชิบหาย
ให้อธิบายไว้ ให้ดูนะครับเข้าไปดูนะครับแต่อย่างไรก็ตาม
นี่ถ้ากูตายนี่พังเลยนะ
ว่าตัว Telegram เองเป็นแพลตฟอร์มที่มีความปลอดภัยพอสมควรนะครับแต่ว่าเรา
กูที่สี่ดาวยังเนี่ย
ที่จะป้องกันตัวเอง
ยังขาดตัวเดียว
เพราะว่าการที่เราเข้าไปจอยในกลุ่มแชทที่เราไม่รู้ว่ามี
เอ๊ะเอ้ยกูมีกู๊ด 2ดาวอยู่ข้างล่าง
ว่า นะครับเอา
แล้วก็กูมีกู๊ด2ดาวอยู่ข้างบนทำไมมันไม่4 ดาววะ
ของเรา โลกได้ ก็ต้องระมัดระวังตัวในการไม่แชร์
งง
ข้อมูลของตัวเองนะครับรวมไปถึงการตั้งค่าความส่วนตัว
งั้นพี่ก็ลองเอาไว้ใส่
ปิดเบอร์โทรศัพท์
แถวเดียวกัน
ครับเพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเราได้
กลัวมันจะกลายเป็น2ตัวเลยดิ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวต้องเอาทิ้งเลยดิ
รู้เบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็สามารถที่จะสืบสาวตัวตนของเราได้ดังนั้นนะครับก็
เอ อโดนซะบ้างมึง
ใช้งานอย่าง ระมัดระวัง
ประธรรมะ
และนี่คือเรื่องของ Telegram ครับท้ายนี้ผมขอฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเรามาร่วมกันสู้ไปด้วยกันนะครับเป็นแนวทางของตัวเอง
อ๋อกูดาวเดียวขาดตัวหนึ่งขาดตัวหนึ่ง
ถ้ามีปัญหา มาถามครับผมคือเอกสันทรของพวกคุณเราวันนี้ผมลา
พี่เก
ครับ
เมื่อกี้มันเล่นเดททอยเยอร์ใช่ไหมกูเอานี่ดีกว่า ไอ้นี่ไปเถอะ กูได้ไอ้นี่มาแล้ว ไอ้อะไรนะชื่ออะไรนะซีโม่ ไอ้บอสเอามาเวลไหม
เอา
โอ้ยเป็นเงินที่หายเลย แล้วมาเจอถ้ามึงเหลือซีโม่มาให้กูนะ
โบจะทำอีโก้สองดาวได้แล้วเนี่ย อีโก้จะสองดาวแล้วอ่ะ
งานนี้เจอศพไม่ต้องอะไรมาก ปั๊มเจเนเตอร์ไป
อุ้ยโบทว่าโบทเอาว่ะตอนเนี้ย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเอาดิกูซื้อของมาให้มึงตั้ง2อันเนี้ย กูซื้อตอร์ปิโดกับมาเวลมาเนี่ยแพงก็แพงเนี่ยมาเวลอ่ะ
ต้องลุ้นแล้วล่ะพี่
อย่าเพิ่งเอา กูเอาอีโก้เดี๋ยว เออเอาป่ะ
ต้องสู้อยู่
อ๋อมึง เอาเฮียเอาแล้วบอสมึงเอา เพราะมันแจกการ์ด4ดาวให้กูแสดงว่ามึงไม่ได้เลือก เสียใจด้วยนะบอส กูอดอีโก้ด้วยไอ้เฮียมันแจกอีเขียว4ดาวมึงมาเนี่ยกูจะเอามาทำเฮียอะไรวะ
เอา
เอาอะไรดีอ่ะ เอามาแล้วกัน
อีโก้สองดาว อดเลยพี่เกต
เออ
อีโก้ buff พลังไปเยอะเลยอะ
เสียดายจังวะ
เดี๋ยวว่าจัด deck ที่ไว้เล่นด้วยกันก่อนพี่ใช้ deck ตัวอะไรมั่งอะ
เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนใจเย็น เราต้องดูก่อนว่าเราจะใช้เด็กอะไรดี
อย่างโบ๊ทเล่นสไปเดอร์เพียวๆก็ได้ deck หนึ่งแล้วก็ที่เหลือพี่ก็เอาไปเลย สอง deck
ไม่ได้หรอก
ปกติผมก็เล่นสไปเดอร์เพียวได้นะ พี่เร็วๆนะเหลืออีกครึ่งชั่วโมงเกมมันเอ้ยด่านนะมันจะปิด
ใจเย็นนะ เดเตอร์เพิ่ง4 ดาว โอ้โหได้ธานอสมาว่ะ กูยังไม่เอาหรอกเดี๋ยวค่อยใช้ธานอส มาไอทีมสอง ข้าจะปราบเจ้าเอง คิดนานคิดนานทีมสองคิดนาน เดี๋ยวโบ๊ทมึงรอดูคลิปเลยชัยชนะของพวกเรา แม่งอยู่ดีแม่งให้อีเขียว4 ดาวกูมาเฉย เอาไว้แดกเฉยๆนะ
ก็อยากเปิดไมค์พูดตลอดนะแต่อีบิวเบนเนาะแหกปากอะไรกันจังก็ไม่รู้ ป๊อกกี้
เฮ้ย เอาแล้ว
ยายพวกเนี้ยถ้าสมมติแดดออกอะวานเอาไว้นี่ให้หน่อยดิทรายแมวตากให้หน่อยดิมันเริ่มเปียกแล้วอะ
โหแม่งตีกูไม่ตายถ้าเดททอยเยอร์ตีกูตายนี่กูซึมเลยเนี่ย เกเตอร์กูร้อยกว่าแล้วน้องอุ้ยเดททอยเยอร์ตายอ้า เหลือกาเดเตอร์95ไหวไหมไหวสบายอยู่แล้วสบายสบาย ไปอ้วกไป เออ โอ้โหชนะวุดวิดเฮ้ยไม่แน่แล้วว่ะเอ้ยอะไรของมึงวะเนี่ย เออเรียบร้อย โป๊ะเชะ
แว่งตาย
โบ๊ะบ้าจริงๆ โบ๊ะบะกันนาดูถล่มทลาย
พี่ใช้อะไรมั้งนะก็จีกับอะไรอีกเด้งหนึ่งอะ
ใช้ก็จีใช้ เดทอยเยอร์
เดทอยเยอร์ก็ก็จีป่ะล่ะเดทอยเอ้ย เดทอยเยอร์อันไหนอะ
ใช่เดทอยเยอร์กับเฮล่า
เฮล่าเหรอพี่
เฮล่า
ฮัลโหลพี่เกต
เออเฮล่าเฮล่า
สมหวังทุกประการ มึงอ่านออกวะ เออ ไอ้เหี้ย ตบไอ้หมอเม เอา ตบแน่ อ่านไม่ออก
นี่แม่งมันหมดทีมตรงไหนวะเพื่อนแม่งตายกันในหัววันเลย
ไหน บอกให้ถามพี่หวายยังไม่ เพิ่งอยู่เพิ่งกลับมาเรียน
หายไปดิหายไปดิหาย เดทอยเยอร์หาย เจอไอ้ซีโม่เจ๊ง อุ้ยหายด้วยเฮีย ไม่เป็นไรเว้ยเรามีเกรเดเตอร์
ถามพี่หวายว่า
ตีร้อยกว่าชอบมาชอบมา ไอ้เฮีย
เรียน
ชักช้าอีก โอ้โห โอ้สบายสบายโจรละ อุ้ยทำอะไรเบิร์ดอะ เย้ ยังไม่ตายอีกเลือดเหลือหนึ่ง โอ้ยน่าหี
เจอเขาอะตลอด
จะเลือดเหลือหนึ่งไปเพื่ออะไร ไอ้บอสมึงหยุดให้ตัวสี่ดาวกูสิ
ไม่ใช่
พี่เอาอะไรบ้างในตัวสั่งดาวกอจีอะ
ไร
เดี๋ยวแป๊บนึง
และคูณกับอเมทิสเอ้ยเมนทิส อากูดอะแน่นอน100%หมาเอาไหม
หมาไม่เอา เอาไอ้ตัวไอ้ที่มันพลังสองอ่ะ
อ่ะ
มันมีตัวก็จีตัวหนึ่งพลังสองอ่ะมึงได้ยัง
ตัวกี่บาทอะ
ตัวชุด แดงๆอ่ะ ตัว3 บาทเปล่าวะพลังมันแค่สองเนี่ย
มีแต่ตัวอดัมวอลล็อกอะที่ปั๊มพลัง
ไอเนี่ยมันจะอดัมวอลล็อกใช่อดัมวอลล็อก
มีอยู่สี่ตัว
เออเอามาใส่มาเลย
แล้วไอเนี่ยเดอะคอลเลกเตอร์
แต่คอลเลคเตอร์คือตัวไหนนะ
การ์ดสีทอง เพิ่มสำเนาพื้นฐานตัวละครแบบสุ่ม
เล่น ถ่ายนะ
ตัวละครก็จีของคุณ
เนี่ยดู
ที่ถูกสังหาร ในการต่อสู้ล่าสุดลงไปในมือของคุณ
เก่าไปเก่า
เอาไว้ก็ได้เอาไว้อะ
อดีตอดีต ใหญ่กูตกเลยนะ
ไอ้นี่พี่เอาปะสตาร์ลอดอะ
ตลอดเอาก็ได้ แต่ไม่ใช้หรอกไม่ต้องเอาก็ได้
แล้วสตาร์ฮอคอะ
ตาฮอกมีด้วยเหรอ
มีสองตัวเลย
โอ้ โหดสัตว์อะ
ไม่ได้ใช้อ่ะ
เอา เอาสตาร์ฮอกดีกว่าตาลอดไม่เอา
แล้ว โลด
โบทใส่ทั้งสตาร์ลอดสตาร์ฮอคก็แหละ ตัว2 บาทพี่เอาอะไร
มีอะไรบ้างนะ2 บาท เอ้และคูณ
แรคคูน
กับกระเป๋าอ่ะ เอ้ยและคูณกับเป้อะเอ้ยเป้สะพายหลังอะ
โอเค
วันจะเป็นต้องเจอ
6 บาทเอาอะไรอ่ะกามาล่า
6 บาท 6 บาทเอามูลดากอนมีไหม
ไม่มี
ไม่มีต้องใส่พวกการ์ดเวทมนต์การ์ดอาวุธดีๆมาแล้วกัน
โอเค
หมด อือหือตีที 600 แค่
บ่มีสตาร์ลอดสองตัวสตาร์ฮอคสองตัวแล้วก็อดัมสี่
เออ
แล้วก็เดอะคอลเลกเตอร์หนึ่ง
โอเค เราจบกันแล้วนะสำหรับ mode ทีมซึ่งกูเล่นคนเดียวนะฮะเพราะว่าไอ้โบ๊ทอ้วนโบ๊ทวิกเนี่ยชิงตายไปก่อน
เอาค่ะเอา
โอเควันนี้ก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ทำให้เฟิร์สดูเฉย